สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ในรถ ToyotaMajesty นะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมและก็กระแสนี่มาแรงมากๆนะครับโอ้โหมีรถในจอดทำกันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย สี่ถึงห้า คันเลยนะฮะรวมถึงรถที่ทิ้งไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทำแบบ เท้าแขนคนขับไม่มีมาทำเพิ่มได้นะครับทำลายไม้ที่วางแก้วตรงเบาะข้างคนขับก็ทำได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาชมงานติดตั้งในรถ Majesty คันนี้นะครับกับจอโอ้โหคันนี้ติดจอเยอะมากๆว่าเป็นจอด้านหน้าใหญ่เบิ่มถึงสิบสองนิ้วทีวีเพดานด้านหลังเนี่ยแถวสองเนี่ยหรือแถวด้านหลังยาวไปเลยเนี่ยขนาดใหญ่ถึงสิบห้านิ้วยังไม่พอยังมีหัวหมอนด้านหลังอีกนะครับเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ครับผมเนี่ยครับจอด้านหน้าเป็นจอ Advanced นะครับขนาดสิบสองนิ้วปกติที่ผมพาไปชมเนี่ยจะเป็นการใส่ interface ใช้จอเดิมแต่คันนี้เปลี่ยนหน้าจอเข้าไปนะครับเปลี่ยนหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ระบบเดิมนี่เข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอย ปั๊บปั๊บนี่นะครับกล้องเดิมที่มากับตัวรถนะฮะกล้องรอบคันยังใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างยังโชว์เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับแต่ว่าความเจ๋งคือจอด้านหน้านี่ใหญ่เบิ่มเลยครับแล้วตัวนี้ระบบเอาไปจอเพดานด้านหลังเป็นระบบ HDMI นะครับดังนั้นจอด้านหลังเนี่ยได้แน่นอนเลยความคมชัดนะครับมันจะไม่เหมือน Interface Interface จะเอาแค่ เอ วี แต่ว่าตัวจอ Android รุ่นนี้เอาเป็น HDMI เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับคนที่นั่งด้านหลังด้วยนะครับนี่นะฮะกดเข้ามาที่โปรแกรมนะครับนี่นะครับ เป็นระบบ Android นะครับแชร์ Wi-Fi เล่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส Play นะครับ Netflix นะครับ JOOX นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้หมดเลยนะครับนี่นะฮะกดออกมาก่อนเลื่อนลงมานะครับจะมีส่วน YouTube มี ทู ไอ ดี ที วี ใช้แผนที่นำทาง Google Map ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเวลาเล่นหนังเนี่ยจอใหญ่มากไปที่ภาพยนตร์แบบนี้นี่นะครับนี่กดให้มันเต็มจอนะกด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 มันเต็มจอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่นะฮะ นี่ แล้วคันนี้ยังเพิ่มความกระหึ่มนะครับ เนี่ยฮะเสียงเบสเสียงหนังนี่มันมากๆนะครับคันนี้ใส่ลำโพงตรงรุ่นนะฮะ Top Palace นะครับและมีการเพิ่มในส่วนของ sub box นะครับเข้ามาอยู่ตรงฝั่งใต้เบาะข้างคนขับเราเนี่ยเบสนี่กระหึ่มเลยนะครับเราดูหนังเนี่ยฮะเขาเรียก full option full set จริงๆนะฮะ
Brian, you're up. I'm gonna get you out of here. You're gonna have to jump!
จอใหญ่นะครับ ภาพคมชัดเสียงกระหึ่มเนี่ยขับรถไกลๆเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ช่วงปีใหม่สงกรานต์กลับบ้านต่างจังหวัดนี่นั่งรถกันสบายๆยาวๆมีหนังดูนะครับ แบบนี้เรียกว่า full option แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจอด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่แถวหลังแล้วนะครับ แต่ว่านี้รถคันนี้มีเบาะเยอะจริงๆนะครับ นั่งได้ถึงถ้านั่งนะจากตอนหน้ามาเนี่ยผมนั่งอยู่แถวที่สามนะครับ ด้านหลังยังพับเบาะขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ยังเอามานั่งด้านหลังได้อีกเป็นแถวที่สี่นะครับ แต่คราวนี้ความไฮไลท์ของคันนี้นะครับ นอกเหนือจากผมนั่งอยู่แถวที่สามแบบนี้แล้วนะครับ ความสะดวกสบายความกว้างเนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานนั่งรถการเดินทางไกลๆอยู่แล้ว ยังมีทีวีเพดานจอใหญ่ๆให้รับชมอีก แถมยังมีจอหัวหมอนอยู่หลังเบาะอีกไปชมกันดีกว่าครับ เนี่ยครับผมมานั่งอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากที่ผมจะดูทีวีเพดานจอใหญ่ๆ ดูหนังมันๆได้แล้ว ผมยังมีจอหัวหมอนที่เป็นระบบ Android นะครับ สามารถที่จะเล่นแยกอิสระได้เลยนะครับ สามารถใช้หูฟังบลูทูธไร้สายเชื่อมต่อ แล้วก็แชร์ Hotspot จับสัญญาณ Wi-Fi ตัวเดียวกับที่ใช้กับจอด้านหน้า มาเล่น YouTube รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ถ้ามีหนังผมสามารถเสียบเล่นแยกอิสระจากด้านหน้าได้เลย อันนี้คือความเจ๋งนะครับ นอกเหนือจากนั้นคือภาพของตัวจอเนี่ยบอกได้เลยว่าคมชัดมากๆ หัวหมอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่ ถึง สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ เนี่ยครับคือความใหญ่ของตัว จอหัวหมอนนะฮะที่เป็นระบบ Android เนี่ยฮะความคมชัดบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยฮะ สุดจริงๆนะครับคันนี้นะครับมีจอในรถนะครับมากถึง สี่ จอด้วยกันนะครับ นั่งด้านหลังแบบนี้สบายๆ สามารถทัชสกรีนเล่นได้นะครับในกรณีที่เราสามารถที่จะใช้งาน แยกจากจอด้านหน้าได้เลย อันนี้คือความเจ๋งนะฮะของ รถรุ่นนี้ที่ติดตั้งระบบแบบนี้เข้าไปในตัวรถครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมและกับผลงานการติดตั้งในรถ ToyotaMajesty คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากๆนะครับ จากกลุ่มผู้ใช้รถนะครับ แล้วก็นำรถเข้ามาติดตั้งใช้บริการในส่วนของมัลติมีเดีย ในส่วนของระบบภาพระบบเสียงนะครับคันนี้ทำได้หมดเลยนะครับ อยากให้รถเงียบนะครับ ก็สามารถ damp ทั้งคันได้นะครับ อยากได้มัลติมีเดีย ระบบภาพเจ๋งๆแบบนี้ ก็ต้องมาหาเราที่ Mirage Audio อยากได้ระบบเสียงที่ดีนะครับ เพิ่มเบสเพิ่ม sub ให้มันเป็นรถครอบครัวจริงๆ ไว้เหมาะกับเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ดีมากๆ รถคันนี้ผมนั่งแถวสามนี่บอกเลยกว้างมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe Facebook นะครับ YouTube นะครับ หรือสอบถามเราเข้ามาได้ทาง Line at Official นะครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับ เบอร์โทรของเราเบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วสนใจติดตั้งกับรถรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามา วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถเจ๋งๆ คันนี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ